สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportnewsTDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าว Rodrigo Bentancur อยู่กับไก่เดือยทองยาวท็อตแนมฮอตสเปอร์ยืนยัน Rodrigo Bentancur มิดฟิลด์ทีมชาติอุรุกวัยต่อสัญญาระยะยาวเรียบร้อยกุนซือโทมัสแฟรงค์สุดแฮปปี้นักเตะเลือกฝากอนาคตกับสโมสร Rodrigo Bentancur จุดประกาศต่อสัญญายาวกับสเปอร์ทางการขณะที่กุนซือโทมัสแฟรงค์รับสุดแฮปปี้นักเตะฝากอนาคตไว้กับสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ประกาศยืนยันจับโรดรี เบนตากูกองกลางทีมชาติอุรุกวัยต่อสัญญาระยะยาวเป็นทางการแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคม โดยไม่มีการเปิดเผยถึงระยะเวลาที่ชัดเจนในสัญญาใหม่ เบนตากูวัย 28 ปีย้ายมาจากยูเวนตุสเมื่อเดือนมกราคมปี 2022 และกลายเป็นกำลังสำคัญของทีมโดยลงเล่นให้สเปอร์ไปแล้ว 122 นัดทำได้ 9 ประตูดาวเตะอุรุกวัยเผยหลังต่อสัญญาว่าผมรู้สึกดีมากๆและมีความสุขมากที่ได้สานต่อเรื่องราวของผมกับสโมสรที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้ เรามีกุนซือคนใหม่กับกัปตันทีมคนใหม่ผมอยากสนุกกับสโมสรนี้ไปอีกหลายปีด้านโทมัสแฟรงก์กุนซือสเปอร์กล่าวว่าผมมีความสุขมากที่โรดริโก้ฝากอนาคตไว้กับสโมสรมันแสดงให้เห็นถึงความเชื่อของเขาในสิ่งที่เรากำลังสร้างที่นี่และเรากำลังเริ่มต้นการเดินทางซึ่งเราหวังว่าจะเป็นสิ่งที่พิเศษจริงๆเอาละครับชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ